สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตอนเช้าของวันที่2เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปกินข้าวนะคะ ตอนนี้ฝนก็คืออ่อยพรำๆมาแล้วนะคะ คือแบบ ฝนตก ฝนตก
วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาเยี่ยมชมโรงเรียนสตรีภูเก็ตนั่นเองนะคะ เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีโปรแกรมเหมือนเราเลยค่ะ มีทั้ง CIP และ IP ค่ะ
Majesty, no heaven. It's easy if you try. All the people living for today.
หลังจากที่พวกเรานะคะได้ชมการแสดงอันน่าตื่นเต้นไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาทัวร์โรงเรียนเขากันต่อเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าโรงเรียนเขาเนี่ยตกแต่งได้สวยงามและสะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดห้องที่สื่อถึงวัฒนธรรมภูเก็ตเขาก็ได้ทำออกมาอย่างสวยงามเลยค่ะ เสร็จจากภารกิจหลักของเรากันแล้ว เราก็ไปเที่ยวกันต่อเลย สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือย่านเมืองเก่านั่นเอง นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่ได้มาย่านเมืองเก่าของภูเก็ต บอกเลยว่าสวยและน่าเดินเที่ยวมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เสียตังค์ไปประมาณ500 บาทได้แล้ว แต่ได้มา2 อย่างเอง ตอนนี้คือหิวน้ำมากเลยทุกคนไปซื้อน้ำมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของมาประมาณ3 อย่างเนาะแต่เป็นเสื้อตัวหนึ่งแล้วก็เป็นรูปภาพที่เราโชว์ให้ดูนะคะแล้วก็จะเป็นของเล่นให้น้องอีกชิ้นหนึ่งค่ะ มันจะเป็นชีสที่แบบบีบออกมาแล้วเป็นหนูอ่ะทุกคนเลยคิดว่าน้องน่าจะชอบ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป เล่นน้ำกันที่สระเมื่อวานที่มันมืดๆนะคะ ว้าวตอนนี้คือหน้ากูใสมาก <laughs> หน้ากูใสมากเลยทุกคน เพราะแสงมันดีนะคะไม่ใช่เพราะหน้าเราดี ไออันนี้ไม่ใช่สระว่ายน้ำแล้วทุกคนนี่คือป่าดง นี่คือชุดเรานะคะ ส่วนชุดน้องฝนนี่บอก แซสซี่ นี่นะคะขึ้นมาแล้ว นี่ก็จะเป็นของเด็ก เด็กน้อย น้ำแรงอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเล่นกันที่สระข้างหน้านะคะ
ไม่บอกหน่อย
ใช่เราใส่น้ำ เดี๋ยวเรากำลังจะไปบีช เพร์ล เพร์ลเพร์ล จะเดินไปตรงนี้นะ1 2 3ตรงไหน Can you see here? <laughs> Can you see? Bloody.
ฟ้าฝน
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะของวันที่2พรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นตั้งแต่ประมาณ 4:30 นะคะเพราะว่ารถจะออกประมาณ 5:30 โอ้หล่อมากโอ้หล่อ
เราก็ยังมีอาหารพวกนี้อีก บลูดักแล้วก็โค้กนะคะ เป็นอาหารยังชีพที่ดีมาก ตอนนี้ก็คือ เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะ เหนื่อยมาก วันนี้คงขอต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆค่ะงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย